ตอนนี้ก็ถ้าจะเล่าข้ามข้ามช็อตหน่อยก็คือเราก็ได้ไปเห็นแล้วอะไรแล้ว ก็ยอมรับว่าติเขาไม่ได้จริงๆใหม่ๆล่ะที่ตอนคุยโทรศัพท์แล้วก็ว่าฉันสอนไปแล้วว่าอย่าใจร้อนเร็ว อย่าเห็นแก่สิ่งที่ได้อย่างเดียว นะครับไม่ใช่แบบกำลังรุ่งหรือกำลังทำอะไรเนี่ย พอได้แล้วบุกใหญ่แต่เขายอมรับเขาผิดจริงๆที่เขาบุกใหญ่ นะครับเพราะว่าคนกำลังดังนะพอสรรพสินค้าที่นี่ขึ้นก็จะมาชวนคนนี้ก็จะมาชวนพอมีเงินหน่อยก็เอาก็ก็มีแหล่งทุนมาให้ไอ้ตรงนี้ก็มีแหล่งทุนนี่ก็มีแหล่งทุนไม่มีแหล่งทุนผมดูแล้วเนี่ยถ้าเขาหมดตัวเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบล้าน นะครับ ที่เขาทำ ยี่สิบปีเนี่ยขึ้นไปเนี่ย เขาออกจากโรงเรียนก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับตอนนี้ก็สี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะยี่สิบกว่าปี นี่เราไปดูแล้วอย่างมีร้านหนึ่งเนี่ยที่เป็นร้านใหญ่เนี่ยเขาตั้งชื่อว่าสยามพารากอน เขาก็ใหญ่เท่าโชว์รูมเราเขาเคยพูดว่าใหญ่กว่าผมเนี่ย ไม่ยอมพูดละ เอ่อคนมีคนชื่อตีเป็น เป็นเชฟใหญ่ในเมืองไทยที่อยู่กับเขานะ โอ้ไอ้โม่มันใหญ่กว่ากูที่นั่นใช้เชฟเล็กๆไปปรากฏว่าไม่ใหญ่กว่าใกล้เคียงกัน นะครับใกล้เคียงกัน ตรงนั้นน่ะผมดูแล้ว คือเขาที่เขาล้มเนี่ยไม่ใช่ล้มเพราะเงินทองเท่าไหร่คือสร้าง มันต้องสร้างสวยไง นะเฉพาะตรงนั้นก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านแล้วแล้วนอกนั้นน่ะที่เป็นร้าน เอ่อ อาหารเขาแปลงเป็นร้านอาหารตุ๊กๆคือ ขายจับฉ่ายอยู่ในนั้นอีกมีหอยทอดมีอะไรตาอะไรมีเยอะแยะ นี่โรงหนังก็เสียเลิกอีกก็เลยจบไปอีก นะแล้วก็ ไปกำไรได้หน่อยก็คือ อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นทั้งหมดสิบเจ้าก็เป็น อาหารญี่ปุ่นซะ แปด นะแล้วก็ย่อยๆอีกหนึ่งแล้วก็อาหารไทยเป็นฟิวชั่นสองนะครับ ตอนนี้ตอนที่คุยผมบอกให้ขายทิ้งไป เพราะผมเคยเจอแล้วชีวิตผมเนี่ยทำมาตลอดไม่เคยมี เรื่องอะไรให้ทุกข์เกี่ยวกับเรื่องสินค้าขายเลย มีอยู่ปีหนึ่งที่ไม่ได้ทั้งปีนะครับทุกจริงๆคือสามเดือนอันนี้เล่ามาคนเก่าหลายทีแล้วคนใหม่ก็ฟังนิดหน่อยเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่อง แต่ที่ลำบากใจคือแปดเดือน มีสามเดือนแรกเนี่ยพูดง่าย เหมือนกับ คนที่หายใจไม่ออกอะ กลางวันเนี่ยทำงานนะครับกลางคืนตกบ้านกลืนข้าวกลืนน้ำลายไม่ลงเพราะอะไรขาดเงินหมุนเวียน นะครับเราก็เรียกปวกเจ๊งหนีแหงเลยไม่มีเงินอ่ะเขียนเช็คออกไปแล้วเป็นอย่างที่มีมันถึงจะให้ถึงเวลาจะให้ ไม่มีเงินจะให้อะแล้วเราก็ติดเป็นคนไม่ค่อยชอบกู้เงินซะด้วยนี่มันเป็นนี้ทำให้เราเลยไม่กว้างขวางทางด้านกู้เงิน นะครับก็ยอมรับที่ดีหน่อยผ่านมาเนี่ยคือเราก็สร้าง ชื่อเสียงพอได้เพราะไม่เคยเช็คเด้งแม้แต่ใบเดียว ทำให้แบงค์เนี่ยเล่นกับเรา นะครับปกติ